สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนีนะคะ ในหน่วย นกน้อยค่ะ เรื่อง รูปร่างลักษณะและส่วนประกอบของนกค่ะ ค่ะ วันนี้ครูนีมีเพลงนกน้อยเอ่ยมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
เพลง นกน้อยเอย
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเคลื่อนคล้อยมา พวกเรานี่เฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกลางสวยสมบินเล่นลมระเริงใจ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยบนฟ้าไกล โพพิน ดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหนแสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย
ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังเพลงนกน้อยเอยไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะและส่วนประกอบของนกกันนะคะ เอ๊ะเด็กๆคะนกที่เด็กๆรู้จักนะคะ มีอะไรบ้างคะ เช่นนกที่อยู่ในชุมชนของเราค่ะ ก็จะมีนกกระจอก นกเขา นกพิราบ นกเอี้ยง นกกระจิบ นกกระยาง ที่เราสามารถพบเห็นบ่อยๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูนีจะพูดถึงนกแก้วและนกกระจอกค่ะ เริ่มจากนกแก้วกันเลยนะคะ นกแก้วเป็นนกที่มีสีสันสวยงาม และมีความฉลาดเลี้ยงง่าย รูปร่างลักษณะ ขนเป็นพุ่มค่ะ ผิวหนังค่อนข้างหนา มีจะงอยปากที่สั้นหนา และงอเป็นตะขอหุ้มปากล่างค่ะ มีความคมและแข็งแรงมากค่ะ ค่ะ ต่อไปนกกระจอกนะคะ นกกระจอกเป็นนกขนาดเล็กมาก หัวค่อนข้างใหญ่ คอสั้น ปีกสั้น ปลายปีกมน หางค่อนข้างสั้นค่ะ ต้นคอมีสีน้ำตาลแก่แกมขาวค่ะ ค่ะ คุณนียังมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณนีเลยค่ะ นก นก ขน ขน จะงอยปาก จะงอยปาก ปีกนก ปีกนก ขา ขา หาง หาง ค่ะ ค่ะ คุณนีก็ขอสรุปเรื่อง รูปร่างลักษณะและส่วนประกอบของนกเลยค่ะ ค่ะ นกเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ มีกระดูกสันหลัง มีขนขึ้นปกคลุมเต็มตัว มีปากแหลมและแข็งค่ะ มีสองขา มีปีกสองข้าง และมีหาง ออกลูกเป็นไข่ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ ค่ะ คุณนี้ก็ขอจบเรื่องรูปร่างลักษณะและส่วนประกอบของนกแต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันไปด้วยความห่วงใยจากคุณครูเช่นเคย เด็กๆก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วยนะคะ คุณนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ